สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับผมเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับล้อชุดนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Mitsubishi X-Pander นะครับเป็นตัวขอบ 17 นิ้วตัวท็อป นะครับผมตัวนี้จะเป็นลาย 5 ก้าน นะครับตัวก่อนหน้านะครับมีนะครับแต่เป็นขอบ 16 นิ้วเท่านั้น นะครับถ้าตัว Minor ตัวนี้เป็นขอบ 17 นิ้วแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับติดอยู่กับยางดันล็อปนะครับ Inasave EC 300นะครับเป็นตัว plus นะครับผมยางตัวนี้ของค่ายดันล็อปกำลังทำตลาดอยู่ในตอนนี้นะครับเขาเคลมกันว่าเป็นยางที่ว่าไม่มีเสียงรบกวนในห้องโดยสารเท่าไหร่นะครับดอกยางละเอียดนะครับใช้งานแทบจะแบบเงียบๆนิ่มๆต้องลองไปใช้ดูแล้วจะรู้นะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูดอกยางก่อนนะครับ เดี๋ยวรบกวนน้องมันนิดนึงนะครับผมมาดูถ่ายดูดอกยางตรงนี้ นะครับเห็นไหมครับตรงนี้นะครับผมยางเขาก็จะค่อนข้างจะมีตุ่มยางเลยเห็นไหมครับชัดเจนตัวนี้เนี่ยผมถอดกันตอนป้ายแดงเลยนะครับก็คือว่าลูกค้าออกรถวันแรกนะครับแล้วก็จะต้องมีคำถามตามมาอย่างแน่นอนว่าแล้วเขาจะถอดทำไมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับหลังล้อนะครับผมก็จะมีตัวนี้ นะครับผมเห็นไหมครับมีโลโก้ Mitsubishi นะครับผม Mitsubishi นะโลโก้นะครับก็คือเป็นล้อแท้ นะครับขอบ17นิ้วนะครับผมกว้าง6นิ้วครึ่งเห็นไหมครับนี่ นะครับผม17นิ้วกว้าง6นิ้วครึ่งนะเห็นไหมครับที่ผมบอกเป็นขอบ17นิ้วจริงๆนะครับไม่ใช่16นิ้วแล้วนะครับตอนนี้17นิ้วแล้ว นะครับผม ตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถ Mitsubishi 5 รูทุกคัน นะครับไม่ว่าจะเป็น Lancer EX Space Wagon Titan ตัวเตี้ย X-Pander ใส่ได้หมดนะครับของเก่าเทิร์นได้ด้วยนะครับผมหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับวันนี้ก็บรรยากาศช่วงเย็น นะครับเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับเดือนหน้าก็เป็นสงกรานต์ นะครับยังไงลูกค้าท่านใดจะกลับต่างจังหวัดนะครับเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางให้พร้อมถ้ามีเงินหรือมีงบประมาณเปลี่ยนได้แค่อย่างเดียว ผมแนะนำเปลี่ยนยางก่อนเปลี่ยนล้อนะครับผมเพราะว่ายางช่วยชีวิตท่านได้นะครับล้อแม็ก เอาไว้ที่หลังก่อนนะครับเอายางก่อนถ้ายางแตกนะครับไปไม่ได้นะครับถ้าแม็กแตกมีแต่โอกาสน้อยนะครับถ้าท่านไม่ไปตกหลุมจังๆนะครับซึ่งถนนเมืองไทยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะอุบัติเหตุชนกันซะมากกว่า นะครับยังไงผมแนะนำถ้ามีเงินซื้ออย่างเดียวเปลี่ยนยางก่อนถ้าให้ความสำคัญล้อกับยางผมให้ยางเป็นอันดับหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าเอาแบบคุ้มค่ามีเงินเปลี่ยนพร้อมกันผมแนะนำล้อพร้อมยางนะครับคุ้มค่ามากนะครับถูกกว่าซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมารวมกันแน่นอนนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับขอฝากไว้ นะครับรายละเอียดติดต่ออยู่ภายใต้คลิปนะครับก็จะมีเบอร์ของเฮต้นนะครับลงท้ายด้วย8650แล้วก็เบอร์ของผมนะครับผมก๊อฟลงท้ายด้วย7444นะครับอยากคุยกับใครโทรไปได้เลยนะครับผมส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าโอกาสหน้ากลับมาพบกันส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ